ไงอ่ะ
อ่าเจ้าบ่าวก็มาแล้วมันเนี่ย เนี่ย
ขี่คอ
เจ้าบ่าวก็นึกว่า
ขี่คอดูตัวได้ขี่คอแล้วไปล้มไปล้มมา
เจ้าบ่าวแน่นอน
ใช่ไหมไปล้มที่ไหนนั่นน่ะยาย
มา แม่เอ้ยนะ เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพครับเพื่อสุขภาพ เจ้าบ่าว
ร้อนนี่ฮะร้อน
นี่
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะด้านหลังเลย
นี่คนสวยของสแกนะจ๊ะ คนสวยของสแก อืม อืม นี่คู่เหมือนวะเนี่ย คู่เหมือนกินใหญ่เลยคู่เหมือน
โอ้น้ำหมัดถ่ายรูปไม่กล้าตักเยอะเลย
ตักไปเพื่อสุขภาพ นี่นางแบบจากปากช่องนะสมาชิกนะ อะไรฟ้า สวยอยู่แล้วอืม นี่นี่นี่ อืม วิดีโอวิดีโอวิดีโอ อืม เจ้าบ่าวเราหายไปไหนเนี่ย เจ้าบ่าวอยู่ข้างล่างเหรอ เจ้าบ่าวเราอยู่ข้างล่างใช่ไหม